สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวทำวิดีโอวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วจุ๊บอาจจะต้องห่างหายกันไปสักพักอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้หายไปนานค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำทุกวันเพราะว่าช่วงนี้จุ๊บยุ่งค่ะจุ๊บกำลังจะย้ายร้าน เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ว่างมานั่งทำวิดีโอทุกวันนะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมอาจจะมี how to เดี๋ยวเราหา location ใหม่ๆได้ก่อน แต่ว่ายังไม่หายไปก็เจอกันได้ใน Facebook นะคะสำหรับวันนี้อวดวันนี้เป็นแว่นอันใหม่ อันนี้ที่วันนั้นไม่ได้ทำวิดีโอประมาณวันอังคารค่ะ แล้วก็ไปทำแว่นมา เป็นแว่นสายตาค่ะ จริงๆแล้วคือจุ๊บสั้นแค่ ยี่สิบ ห้าสิบกับยี่สิบห้าแล้วก็เอียงยี่สิบห้ากับห้าสิบคือสับกันแบบน้อยมาก แต่ว่าจุ๊บทำแว่นมาเพื่อเอาไว้แบบเวลาใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะแบบแนวว่าตัดแสงได้อะไรประมาณเนี้ย ใช้กับ การรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะคะทำให้สบายตามากขึ้นเวลามองหน้าจอคอม
โอเค เริ่มกันเลยค่ะ ลิป
ของ BURT'S BEES ที่มีวันนี้จะมา review ลิปของ BURT'S BEES ค่ะ BURT'S BEES หรือว่าผึ้งของคุณ Bird นั่นเอง เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือจริงๆแล้ว บี เอ็กซ์ เขาบอกว่ามันเป็นแบบทำมาจาก ร้อย เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติ ไม่ผสมเคมีใดๆ แล้วก็แนวว่าแบบว่าช่วยบำรุง เอ่อ มันจะมี มันจะมีทั้งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เอ่อ ตัวค่ะ คือครีมทามือ ครีมทาตัว หรือว่าลิป แต่ว่าจุ๊บซื้อมาแต่ลิปสติกอะค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะบำรุงปาก ทำให้ปากนุ่มชุ่มชื่น ไม่เกิดอาการแพ้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ทำมาจากธรรมชาติอะไรทั้งสิ้นทั้งมวลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลย ลองซื้อมาใช้คือไอสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จุ๊บลองซื้อมาใช้หลังจากที่เอ่อเพิ่งหายแพ้ลิปสติกค่ะ ก็คือลองคลินิกกับลองยี่ห้อนี้แล้วเราไม่แพ้ เราก็เลยซื้อมาหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน ซึ่งซึ่งก็ถูกใจ ก็เลยเอามาอวดให้ดูสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองแพ้ลิปสติกก็ลองลองยี่ห้อนี้ดู แต่สำหรับบางคนที่แพ้พวก bee wax ค่ะ หรือว่าพวกขี้ผึ้งอย่างเงี้ย สิ่งนี้ไม่น่า work เพราะว่าทุกสิ่งส่วนมากมันจะมี bee wax ทั้งนั้นเลยอะค่ะ มันมีนะคะ คนแพ้ขี้ผึ้งอะไรเงี้ย ทาแล้วแบบปากแบบแพ้เป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าจุไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ Lip Burt's and Bee เออ โทษค่ะ BURT'S BEES honey lip balm ตัวนี้จะเป็นอ่า lip balm กลิ่นน้ำผึ้งค่ะ ตัวนี้เขาเขียนไว้ว่ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural แล้วก็ soothing moisturizing แล้วก็ nourishing คือแนวว่าบำรุงริมฝีปาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากค่ะ อย่างนี้ คือตัวนี้ใช้ทุกวันเลยค่ะ เป็นตัวลูกรัก คือแบบจุ๊บใช้กับ ก่อนที่จะทาลิปสติกที่เป็นเป็นสีสีเข้มข้นนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เขาจะช่วยทำเหมือนเตรียมริมฝีปากของคุณให้นุ่มชุ่มชื่นก็คือ เราจะลงสิ่งนี้ก่อนเวลาแต่งหน้าค่ะ ยังไม่ทาลิปสติกก็คือลงอันนี้ไปเลยก่อนแล้วก็ทิ้งเอาไว้เนี่ยว่าให้เขาแบบ ซึมลงไปที่ปากของคุณก่อนเนี่ยค่ะแล้วค่อยทาลิปสติกตัวนี้ไม่มันมากค่ะ คือเวลาจะทาลิปสติกบางทีจุ๊บก็ไม่ได้ซับออกเลยก็คือ เอาลิปสติกลงทับตัวนี้ไปเลยอะค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งค่ะ ถ้าเกิดใครชอบตัวนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ใช้มาตั้งนานแล้ว มันก็ยังยังมีเหลืออยู่เยอะแยะ คือแบบยังไม่ได้ลดลงไปเลยอะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่มีสีเลยค่ะ ทาออกมาจะเป็นมันๆธรรมดาค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วรุ่นนี้เขามีหลายหลายเอ่อเรียกว่าหลาย product ก็คือมันจะมีทั้งมี เอส พี เอฟ ผสมเอ่อทับทิมก็มีหรือว่าผสมพวกเอ่อเสาวรสหรืออะไรสักสิ่งแบบมีหลายอย่าง คือคุณลองไปเลือกเอาบางอย่างก็มี เอส พี เอฟ ก็มีค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี ก็เวลาลงก็จูก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ธรรมดาทาไปเลยอะ แนวว่าเป็นลิปที่ไม่มีสีแล้วก็บำรุงริมฝีปากได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทค่ะ ซื้อที่พารากอนก็คือลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ตัวต่อตัวนี้น่าจะเห็นกันบ่อยเพราะว่าคลิปไหนที่จุ๊บแบบ ทาลิปสติกจุ๊บจะชอบเอาสิ่งนี้ลงก่อน ต่อไปค่ะเป็นลิปบาล์มเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็น tinted lip balm ค่ะ สี Honeysuckle ก็คือลิปบาล์มเป็นลักษณะที่มี tint ด้วยคือมีสีบ้างเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้เคยอวดไปแล้วเหมือนกัน มันจะเป็นสีออกส้มๆน้ำตาลนูดๆอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้มีสีมากเป็นสีจางๆ แต่ว่ามีสีค่ะ นิดนึงเดี๋ยวลองทาให้ดูเนาะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ค่อยมีเลยสีอ่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์แพ็กเกจเขาจะมาเป็นกล่องกระดาษกลมๆอะค่ะ แบบดูน่ารักดีจุ๊บเก็บแพ็กเกจอันนั้นไว้ที่บ้านอ่ารุ่นนี้มีหลายสีนะคะ จริงๆแล้วมีทั้งแบบสีออกแดงๆ ดูธรรมชาติดูสดใส หรือว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นส้มนูดๆค่ะ คือดูนูดที่สุดแล้วก็คือเป็นประมาณนี้ ส้มนูดๆเลยที่แบบดูแล้วจริงๆทาแล้วก็ไม่มีสีเลยนะ คือแนวว่าแค่บำรุงริมฝีปากแล้วก็มีสีขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือสำหรับคนที่อยากจะดูธรรมชาติในวันที่ไม่อยากทาลิปสติกเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ทานิดนึงให้มันดูมีสี อืม อีกสองตัวเป็น gloss ค่ะ ก็คือจะมี Super Shiny Gloss เอ่อ Super Shiny ตัวนี้กับ Super Glossy ค่ะ เริ่มที่ตัว Super Shiny เลย Super Shiny ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น Natural Lip Gloss ค่ะ สี Parker Berry จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วก็มี shimmer ออกแนวส้มๆทองๆค่ะ เดี๋ยวลองบีบให้ดู แต่ว่าจุ๊บชอบลิปกลอสของยี่ห้อนี้เพราะว่าเออสีเขาไม่ได้เด่นชัดมากแล้วก็ไม่เหนียวค่ะ ไม่เหมือนกับบางยี่ห้อที่มันเหนียวเหนียวจุ๊บจะไม่ชอบทาเลย ถ้าเกิดใครอยากได้ลิปกลอสที่ไม่เหนียวนี้แนะนำว่าให้ไปลองยี่ห้อนี้ดูค่ะ work สำหรับตัวนี้เวลาทาก็ลงที่ปากไปเลยค่ะ เดี๋ยวทาให้ดู ก็จะออกสีนิดเดียวอะค่ะ ออกทำให้ปากดูสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมานิดนึง ตัวนี้มีกลิ่นนิดหน่อยเป็นกลิ่นคล้ายๆส้มค่ะ แต่ว่าไม่ได้น่ารำคาญดมแล้วรู้สึกสดชื่นดี ตัวนี้จูไม่แพ้นะ ก็คือเป็นกลอสอีกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่แพ้แล้วก็คิดว่ามันไม่เหนียวมาก ใครที่แพ้ลิปสติกง่าย ลองไปลองดูค่ะ จริงๆเขาบอกว่ายังไม่มีคนเคยแพ้เลยสำหรับยี่ห้อนี้ไม่มีใครเคยไปบอกที่เคาน์เตอร์เลย หรือว่าใครแพ้ยังไงก็ลองลองแชร์กันเข้ามาเผื่อจะได้แบบเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแนวทางในการที่จะเลือกซื้ออะไรอย่างนี้เนาะลิปกลอสอีกสีหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น lip shine ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าสี Nectar Nude ค่ะ สี Nectar Nude เนี่ยจะออกสีส้มค่ะ เป็นส้มออกทองทองประมาณนี้ค่ะ นี่เลยก็คือมันจะเป็นส้มสว่างกว่าตัว Pucker Berry เมื่อกี้ค่ะสำหรับรุ่นของเอ่อ Super Glossy เนี่ยค่ะ มันจะเอ่อเหนียวกว่าตัวที่เป็นตัวของ ตัวนี้นิดนึงค่ะ Super Shiny ก็คือตัวนี้เหนียวกว่านิดนึง แต่ว่าสีก็บางๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เหนียวมากเกินไปทาแล้วก็ดูธรรมชาติดีเดี๋ยวทาให้ดู นี่ค่ะ จูรู้สึกว่าตัวนี้เขามีความมันวาวมากกว่าตัวเมื่อกี้นะ อันนี้คือ Super Glossy คือจะเหนียวกว่านิดนึง แต่ว่าเป็นสีแบบส้มๆธรรมชาติแบบทาแล้วจริงๆแล้วดูไม่เห็นสีเลยอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหนียว แล้วก็กลิ่นก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลย คือแบบมีกลิ่นแบบออกส้มๆนิดหน่อย ใครชอบกลิ่นธรรมชาติจูว่าสองตัวนี้เป็น gloss ที่ work ทีเดียว เขามีอีกหลายสีให้เลือกเลยค่ะ มีสีออกแดงๆชมพูชมพูอะไรด้วยยังไงลองไปลองดู สิ่งนี้จูได้มาจากเคาน์เตอร์ที่พารากอนค่ะสำหรับราคาอยู่ที่หลอดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนตัวนี้จะถูกสุดเลยที่ไม่มีสีก็สามร้อยกว่าบาทค่ะ โอเคหมดแล้วค่ะสำหรับวันนี้ลิป บาล์มและ lip gloss ของ BURT'S BEES ค่ะ เป็นยี่ห้อที่น่ารักผลิตเอ่อผลิตภัณฑ์เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักดีค่ะ บี เอ น่ารัก แล้วก็ยังมีเอ่อพวกครีมทามือหรือว่าครีมทาตัวอีกหลายอย่างที่น่าลองทีเดียวคือไปยืนลองดมๆแล้วรู้สึกว่ามันโอเค แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองซื้อมา ใครซื้อมาแล้วใช้แล้วเป็นยังไงก็แชร์มาบ้างนะคะ เผื่อจุ๊บจะได้ไปลองซื้อมาใช้บ้างค่ะ เพราะว่าชอบอยู่ยี่ห้อนี้ โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าเลย